C G N T V.
สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Living Life นะครับผมอาจารย์ life วาระมีชูธน ในเช้าวันนี้เราอยู่ด้วยกันในพระวจนะคำโยบบทที่ ยี่สิบสอง ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบ ครับ
โยบ บทที่ ยี่สิบสอง ข้อ ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบ
จงปรองดองกับพระเจ้าและอยู่อย่างสันติ แล้วสิ่งดีจะมาถึงท่าน ขอจงรับคำสั่งสอนจากพระโอษฐ์ของพระองค์ และเก็บพระวจนะของพระองค์ไว้ในใจของท่าน ถ้าท่านกลับมาหาองค์ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ ท่านจะได้รับการซ่อมแซม ถ้าท่านทิ้งความอธรรมให้ไกลจากเต็นท์ของท่าน ถ้าท่านถือว่าแร่ทองคำเป็นเหมือนผงคลีดิน และทองคำเมืองโอฟีเหมือนหินในลำห้วย และถ้าองค์ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์เป็นทองคำของท่าน และเป็นเงินที่ประเสริฐของท่าน แล้วท่านจะปีติยินดีในองค์ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ และเงยหน้าของท่านหาพระเจ้า ท่านจะอธิษฐานต่อพระองค์ และพระองค์จะทรงฟังท่าน และท่านจะแก้บนของท่าน ท่านตัดสินใจจะทำสิ่งใด สิ่งนั้นจะสำเร็จสมประสงค์ และจะมีแสงสว่างส่องทางให้ท่าน เพราะพระเจ้าทรงกดผู้เย่อหยิ่งลงต่ำ แต่พระองค์ทรงช่วยคนถ่อมใจให้รอด พระองค์จะทรงช่วยกู้ผู้ไร้ความผิด เออ ท่านจะได้รับการช่วยกู้โดยความสะอาดแห่งมือของท่าน
ในพระวจนะคำโยบพี่น้องอาจจะฟังมาหลายวันแล้วนะครับที่โยบก็เจอกับความเจ็บปวดของชีวิตแล้วพระเจ้าก็อนุญาตให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นด้วย และเพื่อนเขาทั้งสามคนก็มานั่ง จะเรียกได้ว่าปลอบหรือปรักปรำก็ไม่รู้นะแต่อาจจะเป็นนิดๆหน่อยๆของทั้งคู่ทั้งปลอบแล้วก็ทั้งทั้งปรักปรำ มีคำพูดหนึ่งที่ผม คือจริงๆผมไม่เห็นด้วยในคำพูดของเพื่อนของโยบ คือเพื่อนของโยบเนี่ยพูดพยายามจะบอกว่าโยบเป็นคนบาปยังไงแอบความบาปไว้ยังไงควรจะสารภาพออกมายังไง แต่ในทางเดียวกัน คำพูดของเพื่อนของโยบก็มีความมูลความจริงอยู่บ้าง คือหมายความว่าทั้งๆที่โยบ ไม่ได้เป็นคนบาปเป็นคนที่ดีพร้อมบริสุทธิ์แต่พระเจ้าเกิดให้เกิดเรื่องเลวร้ายได้แต่คำพูดของเพื่อนของโยบเนี่ยก็เป็นจริงสำหรับคนที่มีความบาปในชีวิตจริงๆครับ คืออย่างนี้ฮะ เวลาที่ผมแอบความผิดปกติไว้ในชีวิตของผม เวลาเราจีบผู้หญิงคนอื่นจีบแฟนอย่างเงี้ย เราก็จะแสดงความอ๋อหล่อใช่ไหมหรือว่าเราจะแบบ take care ดูแลทุกอย่างปิดช่วงโปรโมชั่นไง เพราะเราจะไม่แสดงตัวเลวร้ายของเราออกมาเราจะไม่แสดง คนที่มัน แย่ๆ เสื้อผ้าไม่เก็บ อาบน้ำไม่อาบเราจะไม่แสดงตัวนั้นเราจะฉีดน้ำหอมทับให้มันดูดี แต่ว่า ในความเป็นจริงแล้ว ชีวิตของเราเราค่อนข้างหลายคนทีเดียวคนที่ฟังอยู่เนี่ยแหละครับคุณและผมเนี่ยแหละเราก็มีความแอบอะแอบผิดปกติแอบความบาปแอบความไม่ดีไว้ในชีวิตของเราแล้วมันเหมือนกับเป็น พิษร้ายที่เราเก็บไว้ในตัวของเราเลย ผมไม่รู้ว่าคุณเคยแอบอะไรบ้างบ้างไหมนะเพราะผมเชื่อว่าต้องมีอยู่แล้วล่ะ แต่ตัวผมอะผมเคยแอบตั้งแต่เด็กๆแล้วผมเป็นเด็กที่เรียนไม่เก่งแล้วเวลาครูส่งสมุดพกมาให้พ่อแม่เซ็น ผมก็จะไม่ชอบให้วันแรกๆผมจะชอบเก็บเอาไว้เพราะว่ากลัว กลัวเขาจะเห็นเกรดที่น่าเกลียดของผมแล้วกลัวจะโดนดุโดนด่าใช่ไหมก็เก็บไว้จนนาทีสุดท้ายอ่ะ แต่ระหว่างที่เก็บเนี่ยนะไอ้ความ ไม่ดีของเราไอ้ความ บกพร่องของเราเราเก็บไว้นานนะโหมันนอนไม่เคยหลับเลยไอ้ช่วงที่สมุดพกอยู่กับเราเนี่ยนะอยู่ในตู้อยู่แอบอยู่ในหนังสือสักเล่มนะแล้วก็นอนกระสับกระส่ายกลัวพ่อมาเจอเวลาแม่เขามาทำความสะอาดห้องกลัวมากเลย แม่จะเจอหรือเปล่าอย่าไปใกล้หนังสือเล่มนั้นนะเพราะอะไรเราเราเก็บความผิดไว้ในชีวิตของคุณและผม เพื่อนของเขาเพื่อนของโยบเนี่ยพูดกับโยบด้วยประโยคนี้บอกว่าจงปรองดองกับพระเจ้านะและอยู่อย่างสันติแล้วสิ่งดีจะมาถึงท่าน จงขอรับคำสั่งสอนจากพระโอษฐ์ของพระองค์และเก็บพระวจนะของพระองค์ไว้ในใจของท่าน และเพื่อนของโยบพูดกับโยบ แต่ ในในเช้าวันนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับโยบไงเพราะโยบเขาไม่ได้บาป แต่เช้าวันนี้พระวจนะคำเกี่ยวกับเรา เกี่ยวกับคุณและผมเขาบอกว่าถ้าท่านกลับมาหา องค์พระผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ ท่าน จะได้รับการซ่อมแซม ในชีวิตของคุณ ในชีวิตของผม เราแต่ละคน ล้วนแต่แอบมันไว้แล้วไม่ยอมเปิดเผยเราเก็บมันไว้อย่างดีที่สุดล็อกมันไว้ในเซฟที่หนาแน่นที่สุดผมเคยเล่าเรื่องของเด็กชายปื๊ดใช่ไหมฮะผมชอบเปลี่ยนชื่อเขาไปเรื่อยๆเด็กชายปื๊ดที่ไปยิง เอาหนังสติ๊กวันหนึ่งไปเล่นกับพี่ชายยิงหนังสติ๊กเล่น ยิงแล้วก็ไปไปโดนเป็ดเป็ดของยายตาย พี่ชายเห็นพี่ชายบอกหูยแกยิงเป็ดยายตายเหรอตายแล้วเอาเอาเป็ดไปฝังกันฝังเก็บไว้ วันหนึ่งยายบอกปื๊ดไปช่วยตักน้ำหน่อย ปื๊ดก็ไปตักน้ำให้ทุกวัน ยายก็เรียก พี่ชายของปื๊ด นี่เธอไปตัดฟืนหน่อยพี่ชายหันมาหาปื๊ดบอกปื๊ดไปตัดฟืนให้หน่อย บอกแกไปตัดสิ ยายสั่งแก พี่ชายบอกปื๊ด จำได้ไหมเป็ดตัวนั้นอ่ะอ่าที่ที่ยิงตายอ่ะจำได้ไหมปื๊ดตกใจจำได้จำได้เลยต้องรีบไปตัดฟืนให้พี่ ตั้งแต่วันนั้นมาพี่ใช้ปื๊ดทำทุกสิ่งทุกอย่างเพราะ เป็ดของยายที่ตายที่ปื๊ด ทำผิดไป วันหนึ่งยายเดินมาเห็นปื๊ดนั่งร้องไห้ ปื๊ดเป็นอะไรหลานรัก ปื๊ดไม่ยากกล้าบอก ผมพูดไม่ได้ ยายบอกไม่เป็นไรพูดมาเลย ปื๊ดบอกผมบอกไม่ได้จริงๆมันเป็นความลับสุดยอดยายบอกเป็นเรื่องเป็ดหรือเปล่า ฮะยายรู้เหรอ โธ่ทำไมยายจะไม่รู้ยายก็รู้จักเป็ดเป็ดทุกตัวของยายอ่ะแต่เป็ดตัวหนึ่งของยายหายไปแล้วเป็นวันที่ปื๊ดไปเล่นหนังสติ๊กกับพี่ชายปื๊ดยิงเป็ดยายตายแน่เลยใช่ไหม ใช่ครับปื๊ดขอโทษ โอ้ไม่เป็นไรยายยายยกโทษให้ วันต่อมา ยายใช้พี่ชายของปื๊ดไปตักน้ำ นี่เธอไปตักน้ำหน่อยพี่ชายบอกปื๊ดไปตักน้ำหน่อยปื๊ดบอกไม่ พี่ชายบอกทำไมเดี๋ยวบอกนะเป็ด ปื๊ดบอกบอกเลยสารภาพหมดแล้ว ทำไมครับ เมื่อไหร่ที่เราเก็บความผิด ความบาปความบกพร่องไว้ในชีวิตของเรานะ โอ้เราต้องรับภาระที่มันหนักอึ้งมากๆเลย และในเช้านี้ผมไม่รู้ว่าคุณและผมนั้นเก็บอะไรไว้ในใจของเราบ้าง เราเก็บความผิดความบาปอะไรที่เราไม่กล้าสารภาพคุณเคยไหม วันไหนที่คุณทำผิดบาปคุณไม่กล้าอธิษฐานกับพระเจ้ามีไหม คุณเวลาเปิดพระคัมภีร์แล้วไม่อยากจะอ่านเคยไหม เพราะคุณรู้คุณกลัวว่าพระเจ้าจะเห็นความในใจเห็นจุดบกพร่องของเราผมอยากจะบอกในเช้าวันนี้ หนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่ เก้าครับ ถ้าเราสารภาพบาปของเรา พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมก็จะทรงโปรดยกบาปของเรา และทรงชำระเราให้พ้นจากการอธรรมทั้งสิ้น ในเช้าวันนี้ ให้เราเข้ามาหาพระองค์ โดยการสารภาพบาป อย่าเก็บมันไว้ในใจให้เราเป็นอิสระ แล้วเหมือนกับปื๊ดครับเราจะสามารถใช้ชีวิตของเราอย่างมีอิสรภาพจริงๆในองค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์ทำแล้วบนไม้กางเขนวันนี้พระองค์อยากจะให้คุณทำกับพระองค์บ้างให้เราร่วมใจในอธิษฐานด้วยกันครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้า ข้าพระองค์ทั้งหลายไม่ได้เป็นคนที่สมบูรณ์ ข้าพระองค์ทั้งหลายต้องการพระองค์ต้องการการอภัยโทษจากพระองค์ และขอพระองค์ทรงชำระข้าพระองค์ จากทุกความผิดบาป ไม่ว่าจะเป็นความหยิ่งไม่ว่าจะเป็นความโกหกไม่ว่าจะเป็นการขโมยไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดก็ตามความคิดของข้าพระองค์ขอพระองค์ ทรงชำระ และเมื่อใดที่ข้าพระองค์สารภาพกับพระองค์เป็นการส่วนตัวขอพระองค์ทรงยกโทษความผิดบาปเหล่านั้น ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนฝากผู้ชมทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ฝากแบ่งปันให้กับคนทุกคนเลยนะครับเพราะว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่ดีและเป็นพระพรให้กับคนต่อๆไปนะฮะยังไงก็ตามนะครับฝากติดตามทุกรายการของ cgntv นะครับแล้วเราจะเจอกันใหม่ใครอยากคอมเมนต์ใครอยากจะได้คอนเทนต์ดีๆส่งมาให้เราเลยนะครับใครอยากมีความคิดเห็นอะไรส่งมาให้เราเลยนะครับและเดี๋ยวเราจะตอบกลับไปขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะครับสวัสดีครับ